สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่มีคลิปลง ก็เลยมาสวัสดีทางนี้ล่ะค่ะ มาค่ะมา กินหมากเงาะ แล้วก็หมากมังคุด หมากม่วงนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาจ้ามา มากินด้วยกัน แซ่บจ้าแซ่บ แต่ว่าหมากอันนี้ส้มส้มพี่น้อง นี่ นี่ หมากอันนี้ส้มส้ม จั่งว่าเป็นหยังจั่งเป็นส้มส้ม ส้มแฮงจ้า มามามา มากินนำกันจ้า มาค่ะมา มากินหมากเงาะนำกันจ้า มื้อนี้บ่มีคลิปลงเด้อจ้าเด้อ บ่มีคลิปลง คลิปอัน มื้อคืนนี่ก็ไปไต่กบ ฝนตกฝนลงมาจ้า ยามมื้อแลงนี่ฝนจะตกฝนจะลง พายุจะมาไฟจะดับพร้อมบางมื้อ เฮาก็จำเป็นต้องได้ปิดเน็ตปิดโทรศัพท์ เพราะว่าฟ้าฝนมันอันตรายนะจ้า ทีนี้ฝนตกมาก็ไปไต่กบ โอ้ สามีก็ไปไต่กบ ลูกๆก็ไปไต่กบแหมจ้า ก็ได้อ่อมกบก็เฮ็ดบ่ถนัดถนีดอก เพราะว่ามันฝนตกฝนลม อึ่งก็ได้ กบก็ได้ อึ่งก็ได้จักโลนั่นล่ะ กบก็ได้จัก 20 กว่าโตนี่ล่ะค่ะ คันฟ้าฝนมาสิมีแนวกินเนาะค่ะเนาะ อีปูอีหอย อยู่ในไฮ่นา มีน้ำก็บ่ได้ไปเก็บดอกค่ะ ฮ้อน ตอนนี้มันจะฮ้อน ตอนค่ำมามันจะมีลมมีฝน ก็เลยสาเหตุที่เฮ็ดคลิปบ่ได้ ตอนกลางเว็นนี่ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกค่ะ ตอนบ่มีลมบ่มีฝนน่ะค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้เฮ็ดจ้ะ บัดนี้ลมฝนมาหลังคาเฮาก็ปลิวออกเนาะค่ะเนาะ ปลิวออก ปลิวออกก็บ่ทันได้ซ่อมอยู่ ก็เฮ็ดจ่างป่างจิ่งปิงอยู่นี่ล่ะ ก็บ่มีคลิปเฮ็ดเลยค่ะ ก็อ่อมกบต้มอึ่งนี่ล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่ง มื้อใดว่างๆ ก็จั่งสิมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดแบบนี้ไปก่อน ก็มาขอบคุณพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะจ้า คิดฮอดพี่น้องคือเก่า คิดถึงคือเก่า I miss you คือเก่า ขอบคุณพี่น้องยุโรปเอเชีย ที่มาให้